สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะเรามากับเมนูเมี่ยงปลาทูทอดค่ะ ตัวเมี่ยงปลาเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่สามารถรับประทานได้แบบไม่ต้องกังวลในเรื่องของความอ้วนเลยนะ เพราะว่าส่วนประกอบหลักๆของเขาก็จะมีพวกผักต่างๆนะคะ มีเส้นหมี่ขาวที่มันไม่ได้อ้วนมากแล้วก็เนื้อปลา แน่นอนว่าเนื้อปลาเนี่ยแทบจะไม่มีไขมันเลยนะคะ ก็เลยกินได้แบบไม่ต้องกังวลความอ้วนเลย แล้วก็ตัวเมี่ยงปลาทูเนี่ยนะเป็นอะไรที่ทำง่ายด้วยไม่กี่ขั้นตอนนะคะ แล้วก็ตัวน้ำจิ้มวันนี้เดี๋ยวเราจะสอนทำด้วย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะประกอบไปด้วยผักค่ะ ผักเพื่อนๆอยากใส่ผักอะไรได้เลยนะ วันนี้ของเรามีผักชีผักกาดหอมโหระพาแล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ผักชีฝรั่งบางคนจะใช้เป็น green oak red oak หรือว่าผักคอสได้หมดเลยแล้วแต่ที่เราชอบนะคะ มีเส้นหมี่ขาวค่ะ บางคนจะใช้เป็นขนมจีนแทนนะ แต่อันนี้แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนได้เลย แล้วก็มีปลาทูค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ และเวลากินเมี่ยงปลาทูหรือว่าเมี่ยงต่างๆ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำจิ้มถั่วตัดค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มถั่วตัดของเราวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยรากผักชี2ราก กระเทียมจีน3กลีบนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะ พริกอะไรก็ได้ แต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูมันก็จะหอมกว่านะคะ พริกเนี่ยเราใส่ 15 เม็ดแต่จริงๆแล้วแต่ความชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย มีถั่วตัดค่ะ ถั่วตัดเนี่ยเราใช้ 1 แผ่น เป็นแผ่นบางแล้วก็ค่อนข้างใหญ่นะคะ 1 แผ่น แต่ว่าถ้าใครใช้เป็นแท่งแบบสี่เหลี่ยมตันๆเลยเนี่ยก็ใช้สัก 1-2 แท่งได้นะคะ มีเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็มีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลา จริงๆแล้ววัตถุดิบทั้งหมดเราไม่สามารถกำหนดที่เป๊ะๆให้ได้ อย่างเราบอกรากผักชี2ราก กระเทียมจีน3กลีบเนี่ย บางคนใส่รากผักชี3ราก กระเทียมไทย1กำมืออะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนได้ตามชอบ ตามความชอบของเรา แล้วก็ตามวัตถุดิบที่เรามี ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆมันขึ้นอยู่กับคนกิน เราชอบรสชาติแบบไหนบางทีเราให้สูตรไปแล้วเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเค็มไป หวานไป จืดไป เปรี้ยวไป อ่อนไป เข้มไป อันนี้เราก็เลยตัดปัญหาด้วยการไม่ได้ให้อัตราส่วนแบบเป๊ะๆไป เพื่อนๆสามารถไปปรุงได้ตามลิ้นของเราเลยนะคะ ทุกๆอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับคนกินจริงๆนะ เราทำไปชิมไปได้นะคะ ก็ให้เป็นแนวทางเฉยๆว่าเราใส่อะไรบ้างนะ ของเราก็จะมีแค่นี้แหละน้ำจิ้มถั่วตัดของเราง่ายๆนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่ม เพราะว่าตัวถั่วตัดเนี่ยมันหวานมากอยู่แล้วนะคะ วัตถุดิบของน้ำจิ้มก็มีประมาณนี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเริ่มที่การทำตัวน้ำจิ้มของเราก่อนละกันเนาะ น้ำจิ้มนะคะ ใครอยากตำอะไรก่อนหลังได้หมดเลย สำหรับเราเราก็จะเริ่มตำที่รากผักชีนะคะ พอเขาเริ่มแหลกๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ อย่าลืมใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ตำละเอียดประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากได้ละเอียดมากละเอียดน้อยแค่ไหน บางคนไม่ตำใช้เครื่องปั่นก็ได้เหมือนกันนะคะ พอเราตำได้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถั่วตัดลงไปค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ให้เขามีความละเอียดนะ ตอนนี้นะคะเราก็ตำจนถั่วเนี่ยเขา ละเอียดเข้ากันดีกับตัวพวกพริกแล้วก็กระเทียมรากผักชีต่างๆแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการปรุงรสชาติเพื่อนๆคะปรุงตามชอบเลยนะ ไม่ต้องปรุงเหมือนเรานะคะ เราชอบรสชาติแบบไหนอะเอาแบบนั้นได้เลยนะ เนี่ยเวลาทำพวกเมี่ยงกินเองอะมันจะสะใจตรงที่เราสามารถปรุงรสชาติของน้ำจิ้มได้แบบถูกใจเรามากๆอะนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาลงไปนะคะ ค่อยๆปรุงค่อยๆชิมนะคะบางทีมันจัดเกินไปมันจะแก้ยากนะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้น้ำจิ้มในรสชาติที่แบบถูกใจแล้วนะคะ เราก็สามารถตักเขาขึ้นเอาไปใส่ถ้วยรอเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำองค์ประกอบอื่นๆของเมี่ยงปลาทูทอดกันค่ะ พอทำน้ำจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็มาเตรียมเครื่องอื่นกัน ก็จะมีเส้นหมี่ขาวนะคะ ที่เดี๋ยวเราจะเอาเขาไปลวกในน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่เขาลงไปลวกได้เลย ลวกให้เขาสุกอะนะคะเพื่อนๆ ตัวเส้นหมี่ขาวเนี่ยนะคะเพื่อนๆพอเราลวกจนเขาสุกแล้วเนี่ย เราก็ตักขึ้นเอาไปคลุกกับน้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะคะ หรือใครจะคลุกกับน้ำมันที่เป็นน้ำมันกระเทียมเจียว อันนั้นก็จะหอมมากๆเลยนะคะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ อย่างของเราเราก็ตักขึ้นแล้วเดี๋ยวเอาไปคลุกกับน้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ พอเรา ลวกเส้นหมี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็มาทอดปลาทูกันค่ะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไป เวลาทอดของเราเคยบอกหลายทีแล้วว่าเราชอบใส่น้ำมันเยอะๆ เพราะว่าเวลาทอดออกมาแล้วมันสวยนะคะ มันทอดง่ายนะ เนี่ยนะคะพอเราทอดทุกอย่างเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยเราก็แค่เอาเขามาจัดเสิร์ฟด้วยกันนะคะเพื่อนๆเราก็จะได้เมี่ยงปลาทูง่ายๆไว้รับประทานแล้วนะคะวันไหนที่รู้สึกอยากกินอะไรที่แบบเป็นผักไม่ได้เน้นแป้งเท่าไหร่นะคะก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะคะรับรองเลยว่าตัวปลาทูกรอบๆแล้วก็ผักกรอบๆเข้ากันได้ดีกับน้ำจิ้มถั่วตัดของเราอย่างแน่นอนเลยนะคะซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันค่ะแล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะเราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ